สวัสดีครับวันนี้คุณหลวงนิสสันมาส่งรถอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาพร้อมฝนเลยตกแต่เช้าครับวันนี้มาจังหวัดชลบุรีครับไม่ใกล้ไม่ไกลก็100 กว่าโลเท่านั้นเองเอา ALMERA มาส่งครับเดี๋ยวมาชมการส่งมอบรถกันดีกว่า ใช่ไหมครับมันดูแต่มันอาจจะไม่ได้กว้างขนาดนั้นนะครับพี่หมูเนาะแต่ว่าหลังๆแล้วถ้าเกิดอย่างเช่น
เอา ที่ไปนอนก็พอละ
<laughs> ส่วนใหญ่จะดูเวลาก็พี่หมูอาจจะจอดรถเอาหน้าเข้าอย่างเงี้ยเผื่อชิดกำแพงชิดรั้วพอหรือยังก็ดูกล้องได้นะครับ แล้วก็ลงมาหลังจากตัวนี้เสร็จแล้วนะครับมาในส่วนของตัวแอร์ออโต้ครับปรับระดับแรงลมพัดลมได้อุณหภูมิปรับได้เลยนะครับไล่ฟ้ามีไล่ฟ้าหลังไล่ฟ้าหน้าอากาศหมุนวนปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านนี้นะครับ
ฟ้าหน้า
ใช่ครับมีด้านหน้าเขาจะเป่าลมขึ้นที่กระจกให้นะครับส่วนด้านหลังจะขดลวดทำความร้อนให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์ เวลาเกียร์การใช้งานหลักๆก็จะมีแค่เกียร์ว่างเกียร์ D เกียร์
เจว่าเจดี
L นะครับ
อ่า
L ก็เป็นเกียร์ต่ำซึ่งเอาไว้ใช้ขึ้นเขาโดยที่ใช้ความเร็วไม่เยอะมาก
ส่วนมากใช้เจดี
ถูกต้องใช่ครับมาพร้อมโหมดสปอร์ตครับพี่หมูปุ่มนี้คือโหมดสปอร์ตถ้าเวลาที่เราขับขี่อยู่นะครับกดตอนนี้มันจะไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดอยู่ในตำแหน่งเกียร์ D ครับโหมดสปอร์ตจะทำงาน สมมุติผมกด สังเกตมีไฟสีเขียวขึ้นครับกดอีกครั้งปิดกดอีกครั้งเปิดนะครับสลับไปสลับมา ขณะที่พี่หมูขับเกียร์ D อยู่แล้วกดโหมดสปอร์ตรถมันจะพุ่งมากขึ้นครับใช่ให้อัตราเร่งที่จี๊ดจ๊าดมากขึ้นครับแต่อัตรากินน้ำมันมันก็จะมากกว่าปกติที่มันเคยเป็นอยู่นะครับเอาไว้เร่งแซงได้ใช้ได้นะครับ ทุกครั้งเวลาจอดพี่หมูเข้าเกียร์ P ทุกครั้งนะครับผมแต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่ต้องการไปจอดรถซ้อนคันต้องการเข้าเกียร์ว่างมีปุ่ม Shift Lock ตรงนี้ครับ ปุ่มนี้นะครับวิธีเข้าเกียร์ว่างเนี่ยพี่หมูดับเครื่องให้เสร็จนะครับ ดับเครื่องคือขออภัย ดับเครื่องหนูต้องเหยียบเบรกนะครับเนาะอันนี้เราดับเครื่องเสร็จแล้วหลังจากดับเครื่องเสร็จแล้วถ้าต้องการจะจอดรถซ้อนคันเข้าเกียร์ว่างมือหนึ่งพี่หมูกดครับ มือหนึ่งเลื่อนมาที่เกียร์ว่างเอาเบรกมือลงอันนี้คือจะเข็นได้แล้ว เวลาสตาร์ทก็เอาเข้าตำแหน่งเดิมก่อนก่อนจะสตาร์ทที่เดินทางออกจากบ้านนะครับผม พวงมาลัยนะครับสามารถปรับสูงต่ำเข้าออกได้นะครับคันล็อกอยู่ทางด้านนี้นะครับพี่หมูครับพี่หมูลองจับดูครับผม อันนี้คือผมปลดล็อกให้เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเกิดจะล็อกอยู่ต้องดึงเข้า แต่ออกแรงนิดนึงถูกต้องนะครับอะไรโอเคนี่ก็คือจะล็อกแล้ว แล้วก็เข้าออกได้ด้วยเนาะครับผม ที่ปัดน้ำฝนครับ น่าจะคล้ายคันเก่าก็คือมีแต่ว่าตัวนี้จะมีปรับหน่วงด้วย ถ้าเราดันมาหนึ่งครั้งมันจะหน่วงหน่วงในที่นี้ครับ คือจุกตรงนี้ เนาะน้ำฝนเยอะก็หมุนมาหน่อยมันก็จะไปเร็วหน่อย ถ้าฝนปล่อยๆก็อาจจะนานๆขี่ทีหนึ่งครับผม แล้วก็หน้าจอแสดงผลครับ control ด้วยตัวนี้ หน้าจอแสดงผลตอนนี้มันจะเตือนอยู่เพราะเราเปิดประตูไว้ หน้าจอแสดงผลมีอะไรบ้างนะครับ ด้านขวาวัดความเร็วที่อยู่หมูทราบอยู่แล้วตำแหน่งเกียร์ P นะครับ
ครับ
นาฬิกา อุณหภูมิ 24 นี่คืออุณหภูมิภายนอกนะครับ ไม่ใช่ภายใน เลขไมล์โดยรวมนะครับ แล้วก็ตรงกลาง 627 คือน้ำมันในถังวิ่งได้ประมาณ 627 กิโล
อ๋อ
น้ำมันก็คือขีดล่างเนี่ยครับ ตอนนี้มันเต็มอยู่ ผมเติมเต็มมาให้พี่หมูนะครับ
ครับ
แล้วก็พวกไฟเตือนต่างๆ ที่เป็นสีส้มสีแดงนะครับ เวลาสตาร์ทรถเสร็จแล้วเนี่ยมันต้องดับไปนะครับ
ครับ
อันนี้คือปกติเนาะ แต่ถ้าเกิดไฟอะไรมันขึ้นมาในขณะที่พี่หมูขับขี่นะครับ
อืม
ต้องตรวจเช็ค อย่างเช่น ตัวพวงมาลัย พวงมาลัยหนักแน่นอน power อาจจะเสีย ตัวเครื่องยนต์ด้านล่างครับพี่หมูครับ อาจจะเป็นเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ใต้เครื่อง เซ็นเซอร์ใต้ท้อง เซ็นเซอร์ท่อไอเสีย ผมเคยเจออย่างเช่นลุยน้ำท่วมมาอย่างเงี้ย กลับถึงบ้าน ไฟโชว์ เพราะมันอาจจะชื้น แต่ถ้าเกิดมากลางวันผ่านไปอีกวันนึงแล้วว่าแดดจัดๆเนี่ยพอมันแห้งแล้วมันมักจะดับไปนะครับ เพราะฉะนั้นไฟสีส้มเนี่ยยังไม่ต้องกังวลครับใช้งานได้อยู่ ด้านบนระบบเตือนการชนด้านหน้าครับสีส้มเป็นรูปท้ายรถกับหน้ารถ อันนั้นก็เหมือนกัน ถ้าพี่หมูเห็นไฟตัวนี้โชว์นะครับ เบื้องต้นอาจจะมาเช็ดกระจังหน้าก่อนเพราะว่าตัวโลโก้นิสสันข้างหน้าเนี้ยมันเป็นเรดาร์ถ้ามันสกปรกมันอาจจะเตือนได้ว่าระบบไม่ทำงานนะครับ อะไรประมาณนี้ ส่วนไฟสีแดงเนี่ยเรื่องความปลอดภัยนะครับพี่หมูครับเบรกมือเบรกต่างๆคาดเข็มขัดนิรภัยแล้วก็การน้ำมันเครื่อง
ครับ
ถ้ามันขึ้นไม่ควรขับรถแล้วจอดโทรเรียก call center เลยครับเพราะเป็นเรื่องของความปลอดภัย เบรกอาจจะมีปัญหาอาจจะเบรกไม่ค่อยอยู่แล้ว การน้ำมันเครื่องอาจจะมีอะไรรั่ว อาจจะเกิดการ heat ได้เครื่องอาจจะพังได้ ไฟแดงต้องจอดครับผม
ครับ
เวลาจะเลื่อนเมนูหน้าจอครับพี่หมูหน้าจอ 7 นิ้วตัวนี้นะครับ เลื่อนขวาซ้ายได้ทางด้านนี้เลย มีเมนูอะไรบ้างครับ เริ่มต้นจากว่ารอบทราบแล้ว อันนี้เมนูของตัววิทยุนะครับ เพลงฟังคลื่นไหนอยู่สามารถดูได้ หน้าจอต่อมาคืออัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันนะครับ อันนี้ลองขับมาประมาณ 14 กิโลลิตร เวลาที่พี่หมูอยากจะทราบว่ารถกินน้ำมันเท่าไหร่นะครับ อยากจะวัด ต้องกด reset ก่อนโดยการกดโอเคค้าง
อ๋อ
ให้เป็น 00 ก่อน แล้วก็ค่อยวัดครับ แล้วก็หน้าจอต่อไปเป็นเรื่องของตัวเฉลี่ยความเร็วนะครับ เป็นความเร็วแบบดิจิตอลแต่เราไม่อยากดูเข็มอยากดูความเร็วตัวนี้ก็อยู่ด้านนี้ได้นะครับ
อืม
อันนี้ระบบเตือนเตือนอะไรบ้าง ประตูเปิดมันก็เตือน น้ำมันจะหมดก็จะเตือนนะครับ จะมีสัญลักษณ์เตือนนี้ขึ้นมาให้ หน้าจออันนี้เป็นเหมือนหน้าจอเมนู setting ตั้งค่าต่างๆของตัวรถนะครับ รถรุ่นนี้มีระบบเตือนการขับขี่เตือนเบรกฉุกเฉินนะครับเนี่ยพวกนี้ระบบเบรกฉุกเฉินระบบเตือนการจอดถ้าไม่อยากใช้สามารถเข้ามาปิดได้จากเมนูนี้นะครับบางท่านไม่ชอบเป็นคนขับรถจี้คันหน้าไม่ชอบให้มันเตือนเบรกฉุกเฉินก็ปิดได้นะครับ แต่เราใช้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ ระบบต่างๆนะครับระบบควบคุมตัวรถอย่างเช่นระบบไฟหน้าระบบไฟเลี้ยวนะครับมันสามารถตั้งค่าเปลี่ยนค่าได้อย่างเช่นในส่วนของตัว ไฟเลี้ยวอะครับผมยกตัวอย่างมันเปิดปิดอะไร ไฟเลี้ยวอะครับโดยปกติแล้วถ้าเกิดพี่หมูกดแบบไม่ได้คือกดสุดมันกระพริบอยู่แล้วตลอดแต่ถ้าเกิดเรากดเบาๆอะครับ มันจะกระพริบหน่วงให้3ที อันนี้ก็คือไว้ใช้บางคนเปลี่ยนเลนไม่อยากกดบ่อยๆใช้ผ่านเบาๆก็คือระบบนี้เตือน3ครั้งแต่ถ้าไม่อยากใช้ก็กดปิดได้ ยกตัวอย่างแต่ผมว่าหน้าจอนี้พี่หมูใช้งานปกตินะครับไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรของเขานะครับมีระบบเตือนซ่อมบำรุงซึ่งเวลาเข้าศูนย์ช่างก็จะคอยตั้งให้อย่างคันนี้ถ้ามันขึ้น 7,000 โลครับมันก็จะมีเตือนแต่พี่หมูใช้รถไม่เยอะอาจจะต้องเข้าก่อน 7,000 คือ 6 เดือนเนี่ยต้องเข้าแล้วนะครับแต่เวลาเขาไปเข้าเดี๋ยวเขาก็จะ reset ให้เราใหม่นะครับ ภาษาพี่หมูเลือกภาษาไหมครับเปลี่ยนภาษาไหม
ไม่ต้องฮะใช้ได้ฮะ
ไม่ต้องเนาะโอเคได้เลยครับผม แล้วก็ Factory Reset ถ้าเกิดว่าพี่หมูกดอะไรเล่นไปเพลินๆแล้วจนมัน error อะไรก็ตามแต่กด reset ได้กลับมาเป็นค่าโรงงานค่าเดิมนะครับ ในเกสนะครับมีอะไรให้พี่หมูเพิ่มเติมหน้าจอแสดงตัววิทยุมีคู่มือเล่มนี้ให้นะครับ อันนี้จะเป็นฉลากประจำรถนะครับรถที่หมูประกอบเสร็จมาเมื่อวันที่ 28 เดือน 9 สดๆร้อนๆเองเลยแล้วก็ส่งมาถึงบริษัทผมเมื่อตอนต้นเดือน คู่มือรถนะครับเป็นคู่มือการใช้งานรถแบบละเอียดเลยครับเล่มนี้ อันนี้แชสซีรถผมเอากลับ อันนี้ฉลาก Eco Sticker นะครับโดยปกติแล้วเขาจะแปะอยู่ที่หน้ารถเนาะมันจะเป็น Eco คล้ายๆฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5แต่ว่าตอนติดฟิล์มเราต้องแกะออกขออนุญาตแกะออกนะครับ บริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงเมื่อกี้ที่พูดค้างไว้ครับพี่หมูครับก็คืออันนี้ผมแปะสติกเกอร์ไว้ด้านบนให้แล้วนะครับเบอร์โทร 023058432 พี่หมูไปรถเสียที่ไหนในประเทศไทยนะครับโทรหาเขาได้จะมีเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือแบตหมดยางแตกก็มาช่วยนะครับหรือถ้าเกิดในกรณีที่เขาไม่สามารถแก้ปัญหาณจุดนั้นได้ครับเขาจะยกรถพี่หมูเข้าสู่ที่ใกล้ที่สุดให้โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย แต่ถ้าพี่หมูมีความประสงค์จะเข้าศูนย์อื่นอย่างเช่นพี่หมูไปธุระกรุงเทพรถเสียแต่อยากกลับมาเข้าชลบุรีเพราะใกล้บ้านไม่อยากค้างกรุงเทพเขาจะฟรีให้20กิโลที่เหลือกี่กิโลคิดกิโลละ25บาทครับผม แล้วก็ในช่วง3ปีถ้าพี่หมูขับรถไปน้ำมันหมดลืมหรืออะไรก็ตามแต่ไม่สามารถหาเติมได้โทรหาเขาจะมีเจ้าหน้าที่มาเติมน้ำมันให้พี่หมูฟรี10ลิตรปีละ1ครั้งนะครับปีละครั้งถ้าในปีนั้นพี่หมูมีอีกนะครับเขาเก็บค่าน้ำมันแต่เขามาบริการให้ฟรีครับผมคร่าวๆผมใส่ไว้ให้นะครับเบอร์อยู่ด้านบนนี้นะครับ เล่มป้ายแดงครับพี่หมูครับ ตามกฎหมายก็ให้ใช้ช่วงพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดวิ่งกลางคืนพยายามหลีกเลี่ยงช่วงหัวค่ำผมว่าไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดพี่หมูเดินทาง5 ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยปฏิเสธความผิดยากก็อยู่ที่ว่าเจ้าหน้าที่จะอะลุ่มอล่วยแค่ไหนเพราะว่าผมก็เคยโดนไปส่งรถต่างจังหวัดเนี้ยบางด่านก็ไม่จับบางด่านก็จับครับผมถูกต้อง รถคันนี้ผ่านการพ่นกันสนิมและเคลือบสีมาให้แล้วนะครับอันนี้เป็นใบรับประกันนะครับพี่หมูครับโอเค ภายในรถนะครับพี่หมูไม่ได้สอบถามไหมครับผม
ไม่มีฮะ
เนาะผมพี่หมูใช้รถมาหลายคันแล้วครับ
เรากดคาเมล่าคือ
พี่หมูใช้
ว่าจะกดคาเมล่านี้
อ๋อกดคาเมล่าใช่ครับนี่คือดูด้านหน้าครับผม นี่มันจะกระพริบกระพริบ
ถ้า ถ้าเราเลี้ยวเนี่ย ช้าๆไม่เกิน15นะ
ครับ ครับมันก็ยังทำงานอยู่ถูกต้องครับผมแต่ถ้าเกิดมันจะเร็วมากพอมันเร็วเกินประมาณขีดกลางนี้ปุ๊บเนี่ยสักพักเนี่ยมันจะตัดแล้วครับผม
กล้องทำงานอยู่
ปิดไฟครับพี่หมูงั้นก็เดี๋ยวขอดูรอบๆรถอีกรอบนึง ถาดท้ายนะครับเป็นถาดท้ายของแท้จากศูนย์นิสสันมาเลย ด้านล่างนะครับรุ่นนี้มันเป็นรุ่นรองท็อปแต่รุ่นท็อปที่มันจะไม่มียางอะไหล่
หายาก
ถูกต้องใช่ครับอันนี้มีชุดฝาให้ก่อนครับผมส่วนให้หาซื้อยางอะไหล่หรือเครื่องแรงใส่ครับผม
หาซื้อยางได้
ไป ในส่วนของการดูแลรักษาเบื้องต้นที่ผมทราบอยู่แล้วแหละผมทวนให้อีกทีหนึ่งนะครับสิ่งที่เราดูแลด้วยตัวเองก็น้ำฉีดกระจกครับสามารถเติมได้เต็มที่อยู่แล้วน้ำหล่อเย็นกระปุกมาอยู่ด้านบนเห็นชัดเจนเลยสีฟ้าๆครับตำแหน่งแม็กอยู่ด้านนี้นะครับถ้ามันลดต่ำลงไปนิดหน่อยเราสามารถเติมเองได้ก็น้ำหล่อเย็นซื้อที่ศูนย์ครับลิตรละ100 กว่าบาทไม่เท่าไหร่นะครับน้ำมันเบรกเป็นแบบใสๆอยู่แล้วเขาจะมีติ๊กขีดมาให้แหละแต่ถ้าเกิดมันดำมันอยู่ดีมันดำขึ้นเนี่ยอาจจะเกิดการรั่วซึมสังเกตดูว่าเบรกเริ่มไม่ค่อยอยู่ตรงนี้ดำๆเนี่ยให้ศูนย์เช็คให้เลยนะครับ แบตเตอรี่เติมน้ำกลั่นนะครับอายุมันจะยาวนานแต่ว่าต้องดูแลมันนิดนึง การตรวจเช็คเบื้องต้นโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเช้าๆนะครับสตาร์ทรถทิ้งไว้สัก5 นาทีดับเครื่อง ลงมาเปิดฝากระโปรงครับดึงก้านออกมา ก่อน ครั้งแรกเช็ดมันให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่นะครับ ใช่แล้วก็พี่หมูจะเห็นว่ามันจะมีจุดด้านบนกับจุดด้านล่างโดยปกติแล้วมันต้องอยู่จุดบนหรือเต็มที่ก็คือไม่ต่ำกว่าจุดด้านล่าง ใช่ยังใสๆอยู่เลยมันรถมันยังใหม่อยู่ถ้าเกิดใช้ไปมันจะเริ่มดำนะพี่หมูเนาะครับผม นอกนั้นก็ปกติเราก็สามารถเข้าศูนย์ช่างก็จะคอยดูแลให้เบื้องต้นอยู่แล้วในการใช้งานแต่ถ้าเกิดรถเก่าๆเวลาปิดเราใช้วิธีโยนฝาลงไปเราจะไม่กดนะครับเพราะว่าถ้าวางและกดเนี่ยตรงนี้จะเป็นรอยใช่
เป็นรอย
เนี่ยครับโลโก้มันจะเป็นเรดาร์ด้วยอย่างที่บอกเตือนการชนด้านหน้าถ้าบางทีมันเลอะโคลนเลอะอะไรอย่างเงี้ยระบบมันอาจจะขึ้นเตือนว่า ให้ทำความสะอาดหน่อยนึงเดี๋ยวมันจะทำงานไม่ได้นะครับอันนี้น้ำไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเป็นพวกโคลนเวลาลุยฝนเป็นเละๆโคลนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวมอบกุญแจที่หมูครับผม ได้เลยสอบถามเพิ่มเติม